ไป
ครับผม
อ่ะมาตามสัญญาแล้วนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยากให้เรามาวัดการทำงานของระบบชาร์จรถ BYD Dolphin ตอนนี้ผมอยู่กับ BYD Dolphin นะฮะ อันนี้แบตลูกเดิม อันนี้แบตลูกใหม่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของโวลต์ก่อนแล้วกันนะะ ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยังไม่ได้อะไรนะทุกคน มาดูโวลต์มันก่อนว่ามันเป็นยังไง อ่ะกล้องเห็นเนาะ
ครับ
กล้องเห็นอ่ะไป เท่าไหร่
สิบสามจุดเจ็ดหกครับ
สิบสามจุดเจ็ดหก โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะ ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยมันมอนิเตอร์ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่ะตอนนี้ สิบสามจุดเจ็ดหก ใช่ไหม on กุญแจด้วยครับ สตาร์ทรถเลยก็ได้
สตาร์ทเลยใช่ไหม
ครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้วนะครับ โวลต์ก็ยังนิ่งๆอยู่ ผมเข้าใจว่าตอนนี้นะมันมันน่าจะ เริ่มทำการชาร์จแล้วแหละ นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันมอนิเตอร์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โวลต์ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่โวลต์ของแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่แรงดันมันที่ สิบสองจุดหก นะครับ ตอนที่ยังไม่ on กุญแจก็ สิบสามจุดเจ็ด แสดงว่าตัว on board charger มันก็ทำการชาร์จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจับกระแสดู ตอนนี้ off ดับเครื่องเลยครับ ดับเครื่องเลยนะ โอเค อ่ะ มาดูกระแสนะ ว่ามันวิ่งเท่าไหร่ หนีบเข้าไป อ่ะ ตอนนี้ลบอยู่หก หกแอมป์นะ เห็นปะกล้องเข้ามานะ
กับหัว
อ่าหัวมันมันคลิปได้ท่านี้ท่าเดียว อ่ะ on กุญแจ สตาร์ทเลย ตอนสตาร์ทก็ peak ไป สิบหก แอมป์นะครับ แล้วตอนนี้กระแสก็กลับมาเป็นบวกแล้ว ชาร์จอยู่ประมาณ แปด แอมป์ เจ็ด แอมป์
Behind you and opening the door.
หก แอมป์
ที่ดินไปไหน
ห้า แอมป์ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นกระแสตอน peak ที่สุดที่เห็นก็คือมันดึงไปถึงลบ สิบห้า แอมป์ แล้วพอมันเริ่มชาร์จเข้านะครับ มันก็ค่อยๆลดกระแสไฟลงเรื่อยๆนะครับ ลดกระแสไฟลงเรื่อยๆ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดับอีกทีนึงเดี๋ยวให้ดู ก็คือ ดับเครื่องเลยครับช่างเหลี่ยม ก็คืออย่างที่อธิบายไปนะ ตัวระบบการชาร์จของรถ BYD Dolphin หรือรถไฟฟ้า อี วี ทุกคันนะ มันจะมีระบบที่มอนิเตอร์ตัวแบตเตอรี่เราเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่เหมือนไดชาร์จของรถสันดาป ไดชาร์จจะชาร์จก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทเครื่อง ตอนที่เราจอดรถไดชาร์จไม่ทำงานแล้ว ถูกไหมครับ แต่อีรถไฟฟ้าเนี่ย มันมอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามันตรวจพบว่าแบตเตอรี่เราโวลต์ต่ำมันก็ชาร์จเลยทั้งที่เราไม่ได้ใช้รถด้วย โอเคปะ อ่ะ ตอนนี้เรา off กุญแจแล้ว กระแสเนี่ยมันลบอยู่เท่านี้ ลบ ห้า แอมป์ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้กำลังจ่ายไฟออกไปเลี้ยงระบบอยู่ลบ ห้า แอมป์นะครับ มีเครื่องหมายลบขึ้น กล้องเห็นไหม เห็นนะ โอเค อ่ะ สตาร์ทเครื่อง อ่ะ เข้ามากล้องเข้ามานิดนึง ดู มัน peak ไป สิบ ห้า สิบห้า แอมป์แล้วพอสตาร์ทติดปุ๊บนะครับ มันก็กลับมาเป็นบวกแล้ว เครื่องหมายลบหายไป ก็แปลว่าขณะนี้แบตเตอรี่อยู่ในสถานะที่ ได้รับกระแสไฟจากตัว onboard charger หรือว่าตัวระบบชาร์จชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โอเค อ่ะ ก็ทุกคนเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสียงดังดีจังเลยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยใครวะ
<laughs> เสียงอะไรอะ
เฮ้ยคุณถามดิ
อ๋อ เสียงใครไม่รู้ นะทุกคนประมาณนี้ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าหลักการทำงานหรือว่าการชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของรถไฟฟ้า คันนี้คือ BYD Dolphin นะทำงานทำงานยังไงนะครับ เจอกันคลิปหน้า